สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Often Channel นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับสำหรับ iPhone นะครับใครที่อยากได้ iPhone นะครับจาก Singer Thailand นะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับ iPhone 13 Pro Max นะครับตัวนี้ โปรแรงกว่าที่เคยนะครับ ไม่มีบัตรเครดิตนะครับก็สามารถผ่อนได้นะครับเพียงแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ อนุมัติปั๊บนะครับรับเครื่องทันทีนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,330 บาทต่อเดือนนะครับ ผ่อนนานสูงสุดถึง 12 เดือนเลยทีเดียวนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือท่านผู้ชมนะครับสามารถยื่นเอกสารหรือว่าสมัครออนไลน์ผ่าน เว็บไซต์ของซิงเกอร์ได้นะครับหรือติดต่อที่สาขาโดยตรงนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการโทร call center นะครับโทร 02-234-7171 นะครับสำหรับ มือถือ iPhone 13 Pro Max นะครับผ่อน โปรแรงกว่าที่เคยนะครับ ผ่อนนานสูงสุด 12 เดือนนะครับอนุมัติ ภายใน 30 นาทีนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,330 บาทนะครับส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวเราจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับหากใครที่สนใจ iPhone รุ่นนี้นะครับนำมาจัดโปรนะครับจาก Singer Thailand นะครับท่านผู้ชม หากใครที่ สนใจเข้าเว็บไซต์ของ Singer ได้หรือ ติดต่อ Singer Thailand ทุกสาขาทั่วประเทศไทยได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะครับใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวแล้วก็รออนุมัติไม่ถึง30นาทีหรือ30นาทีโดยประมาณนั่นเองนะครับ หากใครสนใจ ไปที่สาขาหรือแตะลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาฝากเป็นแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ